สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ allmagicaloflove นะคะ กับอ้วนวันนี้เราจะมาในหัวข้อ ตอนนี้เขาจะไปต่อกับคุณ หรือพอแค่นี้นะคะ หัวข้อนี้เราก็น่าจะทำทุกเดือนนะคะ เพราะว่ามีคนขอมาเยอะนะคะ เอามาดูกันมาลุ้นกันนะคะ เวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนเนาะจากที่ไม่ชอบก็อาจจะกลายเป็นชอบได้นะ เวลาผ่านไป หรือที่ชอบนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนได้เหมือนกันเรามาดูไป guideline นะคะ เผื่อไพ่จะมีอะไรเตือนคุณนะคะ หรือแนะนำคุณเนาะ มี3กองให้เลือกเหมือนเดิมนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็เลือกมา1กองไม่เก็บไปคิดมากไม่เครียดนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่สุ่มมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติของพลังงานรวมรับไปแต่สิ่งดีๆ บางครั้งพลังงานมันอาจจะสลับกันคุณสลับเองได้เลยนะคะ ลัคนาราศีไม่ตรง แต่ว่าถ้าพลังงานตรงก็ดูได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย สวัสดีค่ะ กองที่1นะคะ กับหัวข้อ ตอนนี้เขาจะไปต่อกับคุณหรือพอแค่นี้นะคะ มาลุ้นกันเนาะ มาดูพลังงานของคุณก่อน 3 ใบวันนี้นะคะ ใบแรกChariot นะคะ ใบที่2 Temperance แล้วก็ใบที่3 Queen ถือไม้ พลังงานของคุณนะคะ มีคนเกิดราศีกรกฎนะคะ มีคนเกิด ราศีธนูนะคะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนเกิดวันที่7วันที่14วันที่5ได้นะคะ พลังงานของคุณเนาะ คุณเป็นคนใจดีมากๆเลย เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนปรับตัวเก่งนะคะ ไปอยู่ที่ไหนก็ได้เนาะ ร่างกายนะคะ สุขภาพร่างกายค่อนข้างที่จะแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ <laughs> เป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนที่เวลาป่วยนะคะ ก็จะเจอหมอดีนะ คิดว่าเจอหมอดีนะ รักษาแป๊บเดียวก็หายนะคะ ไม่ได้เป็นอะไรนานๆกับเขาเนาะ ดวงของคุณนะคะ ไม่เจ็บไม่จนเนาะ ช่วงนี้นะคะ สุขภาพก็ดี เงินก็ดี งานก็ดีนะคะ ก็คือไปได้เรื่อยๆนะคะ ลำบากสุดของกองนี้ก็น่าจะลักษณะแบบหมุนได้นะคะ เป็นคนสู้ เป็นคนลุยนะคะ เป็นคนที่ดวงของคุณนะคะ จะไม่ได้เป็นที่2รองใครเนาะ จะได้เป็นที่1นะคะ แต่จะเป็นโอลิวันหรือเปล่า อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนนะจ๊ะ เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ทำอะไรวางแผนประสบความสำเร็จนะคะ ได้ด้วยตัวเองด้วยซ้ำไป ถึงไม่มีคนช่วยคุณก็ประสบความสำเร็จได้ เพราะคุณเป็นคนสู้ไม่ถอยอยู่แล้วนะคะ ชีพจรลงเท้านะคะ จะไปไหนสักที่หนึ่งเนาะ ช่วงนี้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง อารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องให้ลังเล มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจแน่ๆเลยกองนี้นะคะ ดูลังเลลังเลนะ แต่สุดท้ายคุณก็จะตัดสินใจได้นะคะ คุณเป็นคนใจดี เพราะฉะนั้นเรื่องอะไรก็ตามที่คุณทำมันจะต้องไม่กระทบกับใคร มันจะต้องไม่ทำความเดือดร้อนให้กับใครนะคะ เพราะอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้ามันเริ่มต้นจากคำว่าดีเนาะ ปลายทางมันมักจะดีเสมอนะ เพราะคุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีด้วยนะ อย่างอื่นไม่มีอะไรค่ะ งานดีเงินดีนะคะ เดินทางปลอดภัยด้วยนะ ถ้าจะไปไหนนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการเดินทางนะคะ ปลอดภัยดีทั้งไปทั้งกลับ มาดูกันว่าตอนนี้เขาจะไปต่อกับคุณหรือพอแค่นี้นะคะเรามาดูกันก่อนมาเช็คพลังงานของคนที่คุณมาถามก่อนนะคะว่าคนคนนี้เขาเป็นใครเนาะThe Devil นะคะ10ไม้7ไม้ Hangman The Tower เป็นคนเก่าๆแน่เลย คนนี้ไม่โสด ตอนคุณเจอเนี่ยไม่โสด มันถึงได้ไปไม่ถึงไหนอะเพราะคนอย่างคุณไม่ทำร้ายใครอยู่แล้ว นอกจากคุณไม่รู้ แต่ถ้าคุณรู้แล้วคุณก็จะไม่ทำร้ายใครนะคะ คุณเป็นคนใจดีอะ คุณเป็นคนใจดีคุณเป็นคนที่ทำแต่สิ่งดีๆเพราะฉะนั้นนะคะเท่าที่เราดูไพ่อะถ้าคุณรู้ว่าเขาไม่โสดคุณก็ไม่เอา หรือลักษณะแบบเว้นระยะห่างนะคะ ถ้าหากต้องมีอะไรที่มันต้องดีลงานกันหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะเว้นระยะห่างนะเดินก้าวหนึ่งถอยก้าวหนึ่ง แบ่งรับแบ่งสู้ไปนะคะก็คือจะไปไม่ถึงไหนนั่นแหละคนนี้นะคะ ตอนที่คุณเจอไม่โสดแน่นอน 100% นะคะ มีใครอยู่แล้วนะคะคนคนนี้เป็นคนฉลาดเป็นคนมีเล่ห์มีเหลี่ยมนะเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราวนะคะเป็นคนลูกล่อลูกชนเยอะ ฉลาดสุดๆเอาตัวรอดเก่งเป็นที่หนึ่งเลยทีเดียวนะคะเป็นคนโมโหร้ายนะคะเวลาโมโหทีหนึ่งนี่บ้านแตกเลยทีเดียวนะคะแต่เป็นคนฉลาดนะเป็นคนหาลู่ทางหาช่องทางเก่งเนาะเป็นคนหน้าตาดีนะคะเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนหน้าตาดีสวยหล่อดูดีมีเสน่ห์นะคะเป็นคนในฝันของใครหลายๆคนเขาหน้าตาดีนะคนคนนี้นะคะคุณสังเกตได้เลย น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเขานั่นแหละที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแต่เรื่องงานไม่มีปัญหาคนคนนี้ขยันนะคะเป็นคนทำอะไรวางแผนเนาะทำอะไรเป็น step เป็นขั้นตอนนะเขาเป็นคนวางแผนไม่ฉลาดสุดๆชนิดที่แผนซ้อนแผนเลยนะไอ้คนคนนี้โอ้เก่งสุดๆนะคะเป็นคนบ้างานเนาะเป็นคนเรื่องงานเขาไม่มีปัญหาคนคนนี้คุณไม่ต้องห่วงเลยน่าจะเป็นแค่เรื่องส่วนตัวของเขาที่เขาแบบเป็นคนเจ้าชู้อ่ะเป็นคนแปลกๆอ่ะเป็นคนคิดอะไรไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะคะเป็นคนสุดโต่งไม่ซ้ายสุดก็ขวาสุดนะคะค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองสุดๆเลยทีเดียวเนาะโลกส่วนตัวก็สูงไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของตัวเองด้วยนะคนคนนี้ หงุดหงิดง่าย ขี้โมโหนะขี้หงุดหงิดขี้รำคาญอีกคนคนนี้โอ้หลายอารมณ์เหลือเกินเนาะเอาใจยากนะคนแบบเนี้ย <laughs> เพราะว่าค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเอง หลายอารมณ์อะ ประมาณเนี้ยคุณไปดูสิมันใช่หรือเปล่า มาดูกันนะคะแล้วตอนนี้เขาจะไปต่อกับคุณหรือพอแค่นี้7ดาบ5เหรียญ10ถ้วย 7 เหรียญ โอ้ 4 ดาบ มามาหายหายนะเนี่ยคนเนี้ยใช่ไหม ยังไม่หายไปไหนค่ะแต่มามาหายหาย คนคนนี้เดินก้าวหนึ่งถอยก้าวหนึ่งนะคะ ลักษณะแบบพอเหมือนคุณจะทิ้งเข้าไปอ่ะก็กลับมาจีบคุณใหม่อ่ะ นึกออกไหม ลักษณะมันจะประมาณนั้นเลยนะเหมือนแบบเหมือนคุณกำลังจะไปแล้วอ่ะก็โผล่หัวมาน่ะ ให้รู้ว่าแบบเขายังอยู่นะยังไม่ไปแต่ก็ไม่รู้แต่ก็ไม่ได้มาสร้างความชัดเจนอะไร คุณคบกับคนคนนี้คุณจะเสียเปรียบนะเพราะอะไรเพราะเราดูจากไพ่แล้วอ่ะมันเหมือนเดิมอ่ะ เหมือนแบบ พอคุณจะไปก็มาทำดีวูบหนึ่งแล้วก็เหมือนเดิมอีกมันจะวนลูปแบบเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าพายเรืออยู่ในอ่างอ่ะ มันไม่ไปไหนเลยอ่ะ มันไปต่อนะคนเนี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้มีความชัดเจนอะไร เหมือนเดิมมามาหายหายนะคะ พอคุณจะหายไปอ่ะก็มาทำดีเหมือนลักษณะมาจีบใหม่อ่ะ วูบหนึ่งนะคะแล้วก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก เท่าที่เราดูไพ่อ่ะนะคะ มันไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะดูคุณไปดูก่อนเลยว่าเขามีครอบครัวหรือยังกลัวแต่ว่าไม่ใช่แค่มีกิ๊กไม่ใช่แค่แบบมีคนรักนะไอ้คนคนนี้จะมีครอบครัวแล้วหรือเปล่า ไปดูก่อนนะคะ ถามว่ายังอยู่ไหมยังอยู่ค่ะเขาก็ชอบคุณนะคะเพราะเขายังชอบคุณอยู่ไง เขายังมีความรู้สึกพิศวาสคุณอยู่ แต่เขาไม่โสดไงมันถึงได้เป็นแบบนี้นะคะ ก็ยังไม่ไปไหนค่ะ ก็จะอย่างเงี้ยเดินก้าวหนึ่งแล้วก็ถอยก้าวหนึ่งอยู่แบบเนี้ยพอคุณจะไปก็ยื้อคุณไว้นะคะ พอจะไปก็ยื้อไว้นะคะแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันชัดเจนก็อยู่ที่คุณนะคะว่าคุณจะตัดสินใจยังไงกับคนคนนี้เนาะชีวิตเป็นของคุณนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กองนี้นะคะ <laughs> แต่คุณเป็นคนทำแต่สิ่งดีๆอยู่แล้วแหละถ้าคุณรู้ว่าเขาไม่โสดคุณก็เดินก้าวหนึ่งถอยก้าวหนึ่งแค่นั้นเองนะคะ อย่าไปคิดอะไรมากนะมีมิตรดีกว่ามีศัตรูแค่นั้นเองนะคะ <laughs> เนาะ ก็แค่มีมิตรเพิ่มขึ้นมา connection เพิ่มขึ้นมา1คนแค่นั้นจบเนาะ <laughs> กองนี้ก็จะประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะกองที่2นะคะกับหัวข้อตอนนี้เขาจะไปต่อกับคุณหรือพอแค่นี้นะคะมาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ3ใบวันนี้เนาะ ใบแรก8เหรียญนะคะใบที่2 5ถ้วยใบที่3 6ดาบ พลังงานของคุณมีธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีแล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะเกิดวันที่5วันที่6วันที่8ได้พลังงานของคุณคุณเป็นคนเก่งเป็นคนแกร่งนะเป็นคนสู้เป็นคนลุยนะคะชีวิตของคุณนี่นะเก่งมากๆในเรื่องงานหาตัวจับได้ยากเลยทีเดียวนะคะคุณเป็นคนแบบมีความสามารถแบบเฉพาะเจาะจงนะไม่มีใครที่จะลอกเลียนแบบคุณได้เลยทีเดียวนะในสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณถนัดหรืองานที่คุณทำนะคะ ดีจังเลยเรื่องงานเรื่องเงินนะคะเสียอย่างเดียวเรื่องความรักมีความรักครั้งใดบาดเจ็บสาหัสทุกครั้งไป <laughs> งานเงินดีความรักไม่ดีกองเนี้ยนะคะ มีทีไรนะคะก็ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วดวงของคุณถ้าเป็นผู้หญิงนะมีคู่หรือไม่มีคู่ก็อยู่ได้มันเป็นพลังงานของผู้หญิงเก่ง เป็นพลังงานของผู้หญิงที่เก่งชนิดที่แบบนำหน้าผู้ชายไปหนึ่งก้าว <laughs> คือมันเก่งมากอะถ้าคุณมองหาผู้ชายถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะมองหาผู้ชายที่เก่งกว่าหรือฉลาดกว่าคุณยาก น้อย เพราะอะไรเพราะทุกวันนี้คุณเก่งกว่าเขาอะคุณนำหน้าเขาไปก้าวหนึ่งแล้วอะผู้ชายหลายๆคนนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องทำใจถ้าหากว่าคุณจะมีแฟนคุณอาจจะได้คนที่แบบไม่ได้เก่งกว่าหรือฉลาดกว่าคุณก็ได้นะคะเขาอาจจะด้อยกว่าคุณเนาะ แต่ก็อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนนะว่าจะได้คนดีมาหรือเปล่าเนาะหรือคนที่พอดีกับคุณแต่ดูแล้วทุกวันนี้คุณยังไม่เจอเลย คุณยังรู้สึกแบบความรักของฉันทำไมมันเป็นแบบนี้อย่างอื่นดีหมด เนาะ ทำให้คุณกลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเนาะแล้วช่วงนี้อ่ะเป็นอะไรคิดถึงแต่เรื่องร้ายๆเรื่องที่เคยมีใครทำให้บาดเจ็บบอบช้ำน้ำใจนะคะ และทำให้แบบ กลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง นะนึกถึงอดีตที่มันเลวร้ายใครก็แล้วแต่ที่ทำร้ายชีวิตคุณไว้นะทำร้ายชีวิตจิตใจของคุณนะคุณไม่เคยลืมเลยนะอย่าว่าแต่เรื่องความรักเลยเนาะเพื่อนฝูงญาติมิตร อะไรก็แล้วแต่ที่เคยทำร้ายคุณทุกวันนี้ยังไม่ลืมเลยนะ มันยังฝังอยู่ในจิตใจของคุณเนาะกองนี้นะถ้าเป็นผู้ชายนะคะคุณก็จะได้เปรียบกับคุณผู้หญิงนิดนึงเพราะอะไรเพราะว่าคุณจะได้แฟนที่เก่งกว่าคุณเขาจะช่วยคุณได้ทุกอย่างนะคะ เขาจะช่วยคุณได้ทุกอย่างแต่ก็อาจจะไม่ได้ถูกสเปคคุณซะ 100% ลักษณะประมาณนั้นเนาะ มีเกณฑ์เดินทางเห็นเรือไหมเหาะไปแล้วไม่รู้จะไปไหนนะคะชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงอะเปลี่ยนแล้วดีนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันจะไปไหน ปัญหาของคุณนะทุกวันนี้นะคะไม่ว่าจะเรื่องความรักน่าจะเป็นเรื่องความรักมากกว่าเพราะว่ากองนี้มีปัญหาเรื่องความรักงานเงินไม่ได้มีปัญหานะคะไพ่บอกนะคะว่า คุณไปจัดการอะไรไม่ได้เวลาเท่านั้นที่จะคลี่คลายสถานการณ์ทุกอย่างให้มันดีขึ้นได้เนาะทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้วคุณจะไปทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ โดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะ ถ้ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือมันนิ่งๆหรือมันสงบเงียบสนิทเลยนะคะอีก 4-6 เดือนมันจะดีขึ้นไพ่บอกแบบนี้นะคะ4-6 เดือนจะดีขึ้นแก้เคล็ดด้วยการไปทำบุญแบบนั่งเรือข้ามน้ำไปทำบุญนะคะ ถ้าแถวกรุงเทพก็อะไรอ่ะวัดระฆังหรอหรืออะไรประมาณนี้นะคะนั่งเรือข้ามน้ำไปทำบุญนั่นแหละนะคะอะไรที่มันช้ามันก็จะไวขึ้นนะเนื้อคู่ที่มันมาช้ามันก็จะไวขึ้นไงลักษณะประมาณนั้นนะคะลองดูเนาะว่างๆนะคะวันหยุดนะคะ นั่งเรือข้ามฟากไปมันไม่กี่บาทหรอก คิดว่าถือเคล็ดนะคะได้ทำบุญด้วยนะคะ จิตใจมันก็จะพองโตนะมันจะฟูขึ้นมาด้วยเนาะไปทำบุญ มาดูกันนะคะ ตอนนี้เขาจะไปต่อกับคุณหรือพอแค่นี้ คนคนนั้นเขาเป็นใคร 8 ดาบ ดาบขึ้นมาใบแรกเลย <laughs> 6 ดาบ โอ้ ทำไมกองนี้มีแต่ดาบแท้นอ 2 ดาบ พกมาแต่ดาบ 1 ดาบ อ่ะ อีกสักดาบสิ 1 เหรียญ คนคนนี้เขาเป็นใคร คนคนนี้เป็นคนดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนหน้าตาดีนะคะ เป็นคนดูดี เป็นคนรู้จักแต่งตัวนะคะ เป็นคนรู้จักแต่งตัวให้ดูดีนะ ไม่ใช่คนขี้เหร่ คนที่คุณมาถามเนี่ย บางคนอาจจะสวยหล่อเลยด้วยซ้ำไปนะคะ แต่ชีวิตของเขานะ คนคนนี้นะคะ ชีวิตของเขามีแต่อุปสรรค มีแต่ปัญหานะ กว่าจะได้อะไรมาแต่ละอย่างไม่ได้ง่ายๆเลย คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่แบบทำอะไรก็แล้วแต่มักจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาทุกครั้งนะ กว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ บางทีก็แบบเลือดตาแทบกระเด็นนะคะ ชนิดที่แบบว่ามันเจอแต่อุปสรรคเจอแต่ปัญหา แต่ว่าเขาผ่านได้นะ แต่แค่ชีวิตมันต้องสู้ไอ้คนคนนี้นะคะ ปัญหาเขาเยอะ อุปสรรคเขาเยอะนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้อึดอัดไปหมดนะคะ อึดอัดไปหมด เป็นคนขี้ระแวงเลยทำให้เขาเป็นคนขี้ระแวง เพราะว่าชีวิตของเขามันเจออะไรมาเยอะนะคะ อุปสรรคปัญหานานับประการชนิดที่แบบบางทีแบบมืดแปดด้านแทบจะหาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแทบจะหาทางออกไม่ได้เลยนะคะ ดวงของเขานะ คนที่คุณมาถามเนี่ย เวลาเท่านั้นที่จะคลี่คลายสถานการณ์ทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะ เหมือนขึ้นพื้นดวงของคุณเลยคล้ายๆกันเนาะ ทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างเนาะ ต้องใช้เวลานะ อึดอัดไปหมด เครียดไปหมด คนคนนี้นะคะ แต่เป็นคนเก่ง เป็นคนแกร่ง เป็นคนสู้ เป็นคนลุยนะคะ แต่เขาเป็นคนขี้ระแวงนะคะ คนคนนี้เป็นคนขี้ระแวงสุดๆเนาะ แต่ว่าคนคนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคมีปัญหานะ ชีวิตมันก็ไม่ได้เลวร้ายไปซะทุกอย่างนะ แต่เขาไม่ดวงเรื่องเงินนะ คนคนนี้มักจะได้เงินก้อนแบบฟลุกๆไม่ทันได้ตั้งตัว ได้เขาเรียกว่าดวงของเขามักจะได้แบบ ลาภเป็นเงินนะเงินแบบเงินก้อนใหญ่อะหลายครั้งเลยทีเดียวนะในชีวิตของเขาเนาะ ถึงแม้ว่าอุปสรรคปัญหาจะเยอะเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็คงไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกเนาะ นะ มันมีดีนะ มัน มีโชคร้าย มันก็ต้องมีโชคดีอยู่บ้างเนาะ ให้เขาได้แบบมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป <laughs> ประมาณนั้นแหละ เป็นคนดูหยิ่งๆนะคะ เป็นคนที่ รักเกียรติรักศักดิ์ศรีนะ ไอ้คนคนนี้นะ ยอมหักไม่ยอมงอ คุณดูดีหนึ่งดาบเนี่ย เป็นคนเซนส์แรงด้วยนะ คนคนนี้นะคะ โอ้ สงสารเขามากเลย อุปสรรคเยอะ คนคนนี้เจออะไรมาเยอะนะคะ ชีวิตมันต้องสู้อ่ะ ชีวิตอยู่กับความลำบากอ่ะ ฟาดฟันต่อให้ชีวิตแบบเกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวยนะ แต่ก็ไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะ มักจะเจออุปสรรคเจอปัญหาอยู่ตลอดเวลาเลยคนคนนี้ มาดูกันตอนนี้เขาจะไปต่อกับคุณหรือพอแค่นี้ 5 ดาบ คิงถือไม้ 4 ไม้ เด็กถือดาบ โอ้ ไม่เอาเนาะ มันเยอะไป เอาใหม่ มันหงายเยอะไป นะคะ แล้วก็เชเรียตนะคะ ไปต่อค่ะ แต่ดูชีวิตวุ่นวุ่นวายๆมากเลย เขาขอเวลาหน่อย เราบอกแล้วนะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณไปจัดการอะไรไม่ได้ มันขึ้นมาซ้ำกันนะ ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาต้องใช้เวลาเท่านั้นนะคะ ถึงจะคลี่คลายสถานการณ์ทุกอย่างให้มันดีขึ้น เราไม่มั่นใจว่ามีใครไม่โสดอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะดูแล้วมันมีความอึดอัด มันมีความลังเล มันมีความกังวลอยู่ในนั้นเนาะ มันมีความกังวล มีความลังเล แล้วที่สำคัญบางคนนี่ผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยนะคะ ตีกันฝุ่นตลบเลยทีเดียว ทัศนคติไม่ตรงกันก็ได้นะ หรือบางครั้งนะคะ ก็ผู้ใหญ่เขาไม่เห็นด้วยนั่นแหละเนาะ ต้องใช้เวลาเท่านั้นนะคะ ถึงจะคลี่คลายสถานการณ์ทุกอย่างให้มันดีขึ้นไปต่อค่ะ ไปต่อนะคะ มีโอกาสจะได้เจอกัน มีโอกาสจะได้มาเจอกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้พบหน้ากัน หรือบางคนอาจจะแบบ เหมือนมีแพลนจะไปเที่ยวหรือเปล่า อย่างนี้ก็ได้นะคะ ลักษณะประมาณนั้น เขาวางแผนไว้แล้วแหละนะคะ เขาวางแผนไว้แล้ว แต่ว่าต้องให้เวลาเขาหน่อยนึงนะ มันมีอุปสรรคมีปัญหานะ มีอุปสรรคมีปัญหาอาจจะมีบางคนที่ว่าไม่โสด หรือลักษณะผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วย มันวุ่นวุ่นวายๆหรือบางคนก็งานยุ่งก็ได้ มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันยังแบบไม่ถึงเวลา คุณนึกออกไหม 4-6 เดือนนะ สถานการณ์จะดีขึ้นความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มีโอกาสได้เจอกัน มีโอกาสจะได้ไปหากัน มีโอกาสจะได้ไปเที่ยวหรือไปแบบไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ มีโอกาสอยู่เนาะ ขอแค่คุณแบบให้เวลานิดนึง ให้เวลาตัวเขาเอง แล้วก็ให้เวลาตัวคุณด้วยนะคะ เพราะว่าคุณก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน เขาก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน ไม่รู้มันมีอะไรวุ่นวุ่นวายๆเท่าที่เราเห็นนะหนึ่งนะ งานเยอะสองนะคะ ผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยนะคะ แล้วมันมีความรู้สึกอึดอัด มันมีความรู้สึกอึดอัด รู้สึกเครียด มันมีใครไม่โสดด้วยหรือเปล่า เพราะว่ามันดูลังเล ดูมีทางสองทางให้เลือกนะคะ เพราะฉะนั้นคุณดูไปก่อน เขาไปต่อค่ะ แต่แค่ต้องใช้เวลานะคะ มันก็จะนิ่งๆไปสัก 4-6 เดือนนะ บางคนถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรนะคะ แต่ถ้าไม่มีปัญหานะ เขาจะขยับความสัมพันธ์น่ะ ก็น่าจะอีก 4-6 เดือน ทุกวันนี้ก็น่าจะยังแค่นี้อยู่นะคะ น่าจะยังแค่นี้อยู่เนาะ ทุกวันนี้ก็ยังส่องคุณอยู่ไม่ต้องห่วงหรอก เขาก็ยังแบบให้ความสนใจคุณอยู่เนาะ ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ กองนี้ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ กองที่ 3 นะคะ กับหัวข้อ ตอนนี้เขาจะไปต่อกับคุณหรือพอแค่นี้นะคะ มาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ 3 ใบวันนี้ The Wheel 3เหรียญ แล้วก็ The Tower นะคะ พลังงานของคุณนะคะ มีคนเกิดวันพฤหัสธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็คนเกิดวันอังคาร วันที่ 10 วันที่ 3 วันที่ 16 วันที่ 1 วันที่ 7 ได้นะคะ พลังงานของคุณเนาะ ชีวิตของคุณมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะ มีอะไรที่แบบไม่คาดฝันเกิดขึ้น ในพื้นดวงของคุณนะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวกระทำนะกองนี้นะคะ สิ่งที่คุณทำไว้มันกำลังจะหวนกลับมาหาคุณนะคะ สิ่งดีๆจะตอบแทนคุณ แต่ถ้าสิ่งไหนที่คุณเคยกระทำไม่ดีไว้นะคะ มันก็จะกลับมาหาคุณเตรียมรับสถานการณ์ไว้ให้ดีนะคะ ช่วงนี้เนาะ เพราะไพ่เวรกรรมขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครแบบมั่นใจว่าฉันไม่ได้ไปทำร้ายใคร ใครไม่เคยไปทำอะไรที่มันไม่ดี คุณก็จะได้รับสิ่งดีๆ แบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวไงคะ ลักษณะจะประมาณนั้นเนาะ กองนี้นะคะมีเกณฑ์เสียเงิน <laughs> เพราะบ้านเพราะรถนะคะอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเนาะ เป็นคนที่วาจาเป็นทรัพย์พูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ถ้าทำมาค้าขายนะ ทำธุรกิจค้าขาย คุณรวยได้เลยนะ เพราะว่าดวงคุณถูกโฉลกกับอะไรที่มันต้องใช้วาจานะคะ หรืองานอะไรที่มันต้องใช้วาจาจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะคุณเป็นคนพูดเป็นเนาะแต่ไม่ใช่ว่าพูดแบบไร้สาระหรืออะไรนะ เนาะติดต่อประสานงานอะไรก็แล้วแต่นะ ปิดจ็อบได้ไวมากเลยคุณอะเพราะคุณเก่ง เป็นคนที่ชีวิตเนี่ยอยู่กับการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วตอนนี้ชีวิตคุณก็กำลังจะเปลี่ยนแปลงด้วยเนาะทั้งดีทั้งไม่ดีเลยนะ เพราะมันมากับ The Tower นะคะ ระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนระวังอุบัติเหตุนะคะ ตกจากที่สูงนะ หกล้มหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้เลวร้ายมากนะ ไม่ถึงขนาดกับบาดเจ็บสาหัสเนาะ ก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ทำบุญนะคะ ทำบุญนะ ทำทานนะคะ บริจาค ลงศพก็ได้หรือว่า ร่วมบริจาคสร้างแบบสุขาหรือโบสถ์หรือศาลาอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะ ประมาณนั้นเนาะ เสริมดวงนะคะ นิดนึงเนาะ อย่างอื่นน่าจะยังไม่มีอะไรนะคะ ถ้าป่วยนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะกลับมาหายดีเนาะ เป็นไม่นานหรอก <laughs> ถ้าป่วยก็เป็นไม่นานนะคะ เดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะ ในเร็ววัน 3 วัน 5 วันก็หายแล้วมั้ง ถ้าป่วยเนี่ย <laughs> ของเนี่ยนะคะ เพราะมันไวอ่ะ มันมีไพ่แบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นนะ ประมาณนั้นแหละนะคะ มาดูกัน ตอนนี้เขาจะไปต่อกับคุณหรือพอแค่นี้ มาดูพลังงานของคนที่คุณมาถามก่อนนะคะ 7 ดาบ คิงถือไม้ ควีนถือถ้วย หนึ่งถ้วย คิงถือถ้วย โอ้ คนคนนี้เป็นคนจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่แบบ ขี้ใจอ่อนนะคะ แต่เป็นคนฉลาดนะ เป็นคนเอาตัวรอดเก่งนะ มีเล่ห์มีเหลี่ยมนะคะ มีลูกล่อลูกชนลักษณะประมาณนั้น แต่ไม่ได้ถึงขนาดกับเป็นมิจฉาชีพหรือเอาไปใช้ในเรื่องที่มันไม่ดีนะคะ อาจจะมีบ้างนะชีวิตคนเราทุกวันนี้นะคะ มันก็ต้องอยู่ท่ามกลางทั้งคนดีและก็คนไม่ดีเนาะ คนมีศีลและคนไม่มีศีลมันก็จะต้องมีลูกล่อลูกชนบ้างนะคะ อาจจะไปใช้ในเรื่องงานก็ได้ เพราะว่าเราดูพื้นดวงแล้วนะคะ พื้นดวงเขาไม่ได้เป็นคนเลวร้ายนะคะ เขาเป็นคนใจดีด้วยซ้ำไปมองโลกในแง่ดีนะคะ เป็นคนขี้ใจอ่อนขี้สงสารคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่อะไร เป็นคนทำอะไรวางแผน เขาประสบความสำเร็จในเรื่องงานแล้วในระดับที่เขาพอใจเลยด้วยซ้ำไปนะคะ เมื่อประสบความสำเร็จเนี่ยคิงถือไม้น่ะอยู่ระดับคิงอ่ะ เป็นคนทำอะไรวางแผนนะคะ เป็นคนที่หน้าตาแบบดีนะคะ อาจจะลักษณะดูดีก็ได้ เขาเป็นคนมีเสน่ห์อ่ะคุณนะ เป็นคนแบบ เฮฮาปาร์ตี้บ่อยไหม ชอบกินชอบดื่มชอบเที่ยว หรือไม่อย่างนั้นก็มีแบบไปสังสรรค์หรือออกงานบ่อยก็ได้นะ ลักษณะประมาณนั้นนะคะ เป็นคนที่ขี้ใจอ่อน <laughs> เป็นคนขี้ใจอ่อนนะคะ เป็นคนที่ แก้ปัญหาของคนอื่นได้หมดเลยนะ ยกเว้นปัญหาของตัวเองตกมาตายลังเลลังเลตัดสินใจอะไรไม่ได้สักอย่างเลยนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์นะ ช่วงนี้นะกินดีอยู่ดีคนคนนี้นะคะ จะมีเงินหรือไม่มีเงินแต่ก็กินดีอยู่ดีเนาะ ประมาณนั้นแหละนะคะ ไม่มีอะไรเลยนะ พลังงานเขาเป็นคนที่พอคบได้อยู่นะคะ ถึงจะมีลูกล่อลูกชนบ้างเนาะ แต่ก็ไม่ได้เลวร้ายถึงขนาดแบบเอารัดเอาเปรียบคนอื่น มาดูกันนะคะ ว่าตอนนี้เขาจะไปต่อกับคุณหรือพอแค่นี้ ใบแรก คิงถือเหรียญ หนึ่งเหรียญ 10ไม้ 8ดาบ The Emperor จะไปต่อกับคุณหรือพอแค่นี้ เขาไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะเนี่ย ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ อึดอัดไปหมดเลย เริ่มต้นยังไงดีล่ะ เขานิ่งเนาะกองเนี้ย เขานิ่งเหรอ นะคะ ไปต่ออยู่นะ แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ช่วงนี้งานเยอะด้วยล่ะค่ะ งานเยอะไปหมดเลย มีแต่งานช่วงเนี้ยที่เขาทำอ่ะ การตัดสินใจครั้งนี้จะผิดจะพลาดไม่ได้เลยทีเดียวโสดอยู่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมพลังงานมันขึ้นแบบนี้นะคะ พลังงานที่ขึ้นแบบ การตัดสินใจครั้งนี้จะผิดจะพลาดไม่ได้มีทางสองทางให้เลือกเนี่ย ไปดูดีๆนะว่าโสดอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าไม่โสดนี่คุณไม่น่าจะเอาหรอกดูทรงแล้วอะเพราะคนอย่างคุณไม่ยอมใครเหมือนกันเนาะเป็นคนโมโหร้ายอะเป็นคนไม่ยอมใครเหมือนกัน เท่าที่ดูเขาอึดอัดเขาไม่รู้จะเริ่มยังไงแต่ยังอยู่นะคิดจะไปต่ออยู่ค่ะคิดจะไปต่ออยู่ คนคนนี้นี่สายเปย์เลยนะถ้าเป็นผู้ชายนี่คือสายเปย์เลยทีเดียวที่คุณมาถามนะ คิดจะไปต่ออยู่ค่ะ แต่เขาไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ถ้าคุณมีประเด็นอะไรกันนะแต่ถ้าหากว่า คุณยังคุยกันอยู่ปกตินะคะเขามีเรื่องที่ต้องคิดมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจมีทางสองทางให้เลือกการตัดสินใจครั้งนี้จะผิดจะพลาดไม่ได้เลยทีเดียวบางครั้งมันก็อาจจะดูนิ่งๆไปนะคะเพราะเขากำลังตัดสินใจอยู่เนาะเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะเขามีเรื่องสำคัญในชีวิตต้องตัดสินใจแต่กับคุณเนี่ยเขายังมั่นคงอยู่นะความรู้สึกยังดีอยู่นะคะยังความรู้สึกมันดียังไงมันก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมนะคะยังไปต่ออยู่แต่มันอาจจะนิ่งๆไปสักหน่อยหนึ่งช่วงนี้นะคะอีกสักพักนึงแหละนะคะเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเนาะยังอยู่นะคะยังอยู่ยังพร้อมเปย์เลยทีเดียวเนาะ แต่ก็ยังแบบลังเลดูลังเลอ่ะเขาเป็นอย่างเงี้ยคือปัญหาแบบคนอื่นแก้ได้หมดแต่ปัญหาตัวเองอ่ะเขาแก้ไม่ได้ เขาลังเลลังเลตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยเขาเป็นคนแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นคุณให้เวลาเขานิดนึงนะคะเดี๋ยวถ้าเขาแบบคิดออกว่าจะทำยังไงต่อเดี๋ยวเขาก็มาเองไอ้คนคนนี้นะคะ ไม่หาผู้ช่วยด้วยนะด้วยตัวเองทุกอย่างเลยคนคนนี้นะคะไปต่ออยู่แน่นอนค่ะเพราะว่าเขายังมั่นคงกับคุณอยู่ถ้าถามความรู้สึกมั่นคงก็คือมั่นคงมากๆแล้วก็ยังรักอยู่เหมือนเดิมนะคะถ้าถามถึงเรื่องความรักก็ยังรักอยู่ก็ยังพิศวาสอยู่อ่ะก็ยังไม่ไปไหน ในบรรดา3กองนะคะกองนี้นี่ดูโอเคที่สุดแล้ว ดูแบบ มีแสงสว่างปลายอุโมงค์อยู่นะ ดูแบบมีความมั่นคงในความสัมพันธ์มากกว่ากองอื่นด้วยซ้ำไปคุณลองดูก่อนก็ได้ค่ะ ยังไปต่อค่ะยังไม่ไปไหนนะคะยังมั่นคงอยู่ในความรู้สึก กองนี้ก็จะประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ